สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้ที่ราบสูงโคราชที่เราได้ยินชื่อกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ย จริง ๆ แล้วในทางภูมิศาสตร์เนี่ยเขาจัดเป็นว่าที่ราบสูงประเภทไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ เอาละครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากโจทย์ข้อนี้เลยครับ เป็นข้อสอบภูมิศาสตร์โอลิมปิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาถามง่ายๆเลยว่าที่ราบสูงโคราชเนี่ยมันคือที่ราบสูงประเภทไหน แล้วก็มีตัวเลือกมาให้เรางงเล่นกัน สี่ ข้อ ซึ่งเราต้องมาดูกันทีละข้อเลย
ใช่เลยครับ นี่แหละคือคำถามหลักของเราในวันนี้ ที่ราบสูงโคราชคือที่ราบสูงประเภทไหนกันแน่ เหมือนเราเป็นนักสืบภูมิศาสตร์กันเลยล่ะครับวันนี้ มาลุยกัน
โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับผู้ท้าชิงทั้ง สี่ ประเภทกันก่อนดีกว่า ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีหน้าตา มีลักษณะเฉพาะตัวยังไง
นี่เลยครับ ผู้ท้าชิงทั้ง สี่ ของเราก็จะมีที่ราบสูงระหว่างเขา ที่ราบสูงภูเขาไฟ ที่ราบสูงซอยแบ่ง และสุดท้ายคือที่ราบสูงในทวีป เอาล่ะ เราจะมาค่อยๆ เช็คไปทีละตัวเลือกกันเลยครับ
ทีนี้วิธีที่เราจะใช้ไขปริศนานี้นะครับ ง่ายมากๆเลย เราจะใช้วิธีการตัดตัวเลือกครับ คือเราจะมาดูกันว่าทำไม สาม ข้อที่ไม่ใช่เนี่ยมันถึงผิด พอเราตัดข้อผิดออกไปได้หมด เดี๋ยวคำตอบที่ถูกมันก็จะโผล่ขึ้นมาเองครับ
มาเริ่มกันที่ตัวเลือกแรกเลยนะครับ ที่ราบสูงระหว่างเขาหรือ Intermountain Plateau แค่ฟังชื่อก็น่าจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมครับ ระหว่างเขาก็คือมันต้องเป็นที่ราบสูงที่ถูกขนาบข้าง หรือว่าถูกล้อมรอบด้วยเทือกเขาสูงๆนะครับ นึกภาพตามง่าย ๆ เลย
นี่เลยครับ ภาพนี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากๆ คือมันจะเป็นพื้นที่สูงๆที่ถูกภูเขาล้อมเอาไว้ เหมือนเราเอาที่ราบไปวางไว้กลางวงล้อมของภูเขานะครับ คล้ายๆ แอ่งกระทะยักษ์เลย
แล้วพอเราย้อนกลับมาดูที่ราบสูงโคราชของเรา เอ๊ะมันก็ไม่ได้ถูกล้อมรอบด้วยภูเขาสูงทุกด้านขนาดนั้นนะครับ คือมันก็มีเทือกเขาอยู่บ้างทางทิศตะวันตกกับทิศใต้ แต่ว่ามันไม่ได้ล้อมแบบปิดสนิท เพราะฉะนั้นลักษณะมันไม่ตรงกันครับ ตัดตัวเลือกแรกทิ้งไปได้เลย ไม่ใช่แน่นอน
โอเค ตัวเลือกแรกตกไปแล้วนะครับ มาดูกันต่อที่ตัวเลือกที่ สอง ที่ราบสูงภูเขาไฟ หรือ Volcanic Plateau อันนี้ชื่อก็บอกตรงตัวเลยนะว่ามันต้องมีที่มาจากภูเขาไฟแน่ ๆ อย่างในภาพนี้เลยครับ ชัดเจนมาก ที่ราบสูงแบบนี้จะเกิดจากการที่ลาวาเนี่ยมันไหลออกมาจากภูเขาไฟ แล้วก็ทับถมกันไปเรื่อยๆ ชั้นแล้วชั้นเล่าจนกลายเป็นพื้นที่ยกสูงขึ้นมาเป็นที่ราบสูง ต้นกำเนิดนี่ร้อนแรงสุดๆไปเลย
แต่พอเรามาเช็คข้อมูลทางธรณีวิทยาของโคราชดู ปรากฏว่าที่ราบสูงโคราชเนี่ยมันเกิดจากการยกตัวของพวกหินทราย หินตะกอนนะครับ ไม่ใช่หินภูเขาไฟเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โห หลักฐานมันคนละเรื่องกันเลยแบบนี้ ก็ตัดทิ้งไปอีกข้อครับ ไม่ใช่แน่นอน
เอาละครับ มาถึงผู้ท้าชิงรายที่ สาม กันแล้ว ที่ราบสูงซอยแบ่งหรือ dissected plateau keyword ของอันนี้ก็คือคำว่าซอยแบ่งครับ ซึ่งตัวการที่มาซอยมาแบ่งพื้นที่ก็คือ พลังการกัดเซาะของแม่น้ำกับลำธารนั่นเอง
เนี่ยแหละครับ ดูภาพนี้จะเข้าใจเลย จากที่เคยเป็นที่ราบสูงแผ่นเดียวกันเนี่ย พอเวลาผ่านไปนานๆ โดนน้ำกัดเซาะไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยหุบเขาลึกๆ เนินเขาสูงๆ พื้นที่มันจะดูไม่ต่อเนื่องกันแล้วครับ
ทีนี้ถามว่าที่ราบสูงโคราชมีแม่น้ำไหม มีครับ มีแม่น้ำชี แม่น้ำมูลไหลผ่าน แต่การกัดเซาะมันยังไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่จะซอยที่ราบสูงให้แบ่งออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนั้น ภาพรวมของโคราชยังคงเป็นที่ราบสูงผืนใหญ่ที่ค่อนข้างต่อเนื่องกันอยู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับ ตกไปอีกราย
เอาละครับ ตอนนี้เราตัดตัวเลือกที่เป็นไปไม่ได้ทิ้งไปแล้วถึง สาม ข้อ นั่นก็หมายความว่าเหลืออยู่ข้อเดียวแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดเฉลยคำตอบที่ถูกต้องกันแล้ว
และคำตอบที่ถูกต้องก็คืออ้อที่ราบสูงในทวีป หรือ Continental Plateau นั่นเองครับ ชื่อก็บอกชัดเลยนะ ในทวีป ก็คือเป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่ที่อยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดิน อยู่ห่างจากทะเล แล้วก็มักจะล้อมรอบด้วยพื้นที่ที่ต่ำกว่าครับ
แล้วถ้าใครยังไม่เชื่อนะครับ เรามีหลักฐานเด็ดมายืนยันด้วย นี่คือข้อความจากตำราภูมิศาสตร์กายภาพหน้า สามสิบเอ็ด เลยนะ เขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าที่ราบสูงในทวีป เช่น ที่ราบสูงโคราช โอ้โห ระบุชื่อกันมาขนาดนี้ก็คือล็อกมงแล้วล่ะครับ ชัดเจนมาก
เห็นไหมครับ หลักฐานมันชัดเจนมากทั้งลักษณะทางกายภาพที่มันอยู่ลึกเข้ามาในแผ่นดินไม่ติดทะเล แล้วก็ยังมีตำรามายืนยันอีก เพราะฉะนั้นเราสรุปได้แบบฟันธงเลยนะครับว่า ที่ราบสูงโคราชคือ ที่ราบสูงในทวีปหรือ Continental Plateau ครับ
ทีเนี้ยเพื่อให้เราจำเรื่องนี้ได้แบบแม่น ๆ เลยนะครับ ผมมีเทคนิคช่วยจำง่าย ๆ มาฝากกันด้วย
เทคนิคง่าย ๆ เลยครับ ให้ท่องเป็นสโลแกนติดปากไปเลยว่าโคราช Continental ลองพูดตามดูนะครับ โคราช Continental เสียงมันคล้องจองกันจำง่ายมากๆเลย
เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือโคราชอยู่ในทวีป ซึ่งภาษาอังกฤษของคำว่าทวีปก็คือ continent ใช่ไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นโคราชเท่ากับ continental นั่นเองครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ
และสุดท้ายนี้นะครับ พอเราไขปริศนาเรื่องที่ราบสูงโคราชกันไปแล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามน่าคิดตามมาเหมือนกันนะว่า เอะแล้วมันจะมีลักษณะภูมิประเทศสำคัญสำคัญอย่างอื่นในประเทศไทยอีกไหม ที่เราอาจจะเรียกชื่อประเภทของมันผิดๆหรือเข้าใจคลาดเคลื่อนมาตลอด ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าไปลองค้นหาคำตอบกันดูต่อนะครับ